อยากรวยขึ้นนะคะ ทำสี่ข้อนี้แล้วชีวิตคุณจะดีตลอดกาล อ่า มีอะไรบ้างนั่นเอง ข้อแรกเลย อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงนะ เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โลกใบนี้มันหมุนไปข้างหน้า แล้วทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนแปลงแน่นอน ไม่งั้นคุณลองย้อนมองจากตรงนี้ที่คุณอยู่ณปัจจุบัน กลับไปเมื่อห้าปีก็ได้ มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น ถูกไหม ทุกทุกวันทุกวินาทีมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นต่อให้มันจะเปลี่ยนแปลง แต่เราสามารถที่จะเรียนรู้และปรับเข้ากับมันได้ โอเคไหมคะ ข้อที่สองคือไม่หวังโชค อ่า อันนี้คือสำคัญ หลายคนนะคะ อุ๊ย เมื่อไหร่จะถูกหวยสักที เมื่อไหร่ฉันจะรวยสักที แต่การกระทำของเราอ่ะ มันไม่ได้สร้างให้เรารวยเลย ถามว่าความรวยจะเกิดขึ้นไหม ไม่ได้ อย่างเช่นว่าเราอยากรวยอ่ะ แต่สิ่งที่เราโฟกัสคืออะไร ไปหาปลา อ่า ไปหาปลาคือหาแค่พอกินนะ หรือไม่ก็นั่งเม้าท์มอยกับเพื่อนข้างบ้าน ขณะอีกคนนึงนะคะ หาทุกวิถีทาง เรียนรู้พัฒนาตัวเอง เอาอันนั้นอันนี้ไปขาย คุณคิดว่าคนที่หนึ่งหรือคนที่สอง ใครมีโอกาสรวยมากกว่ากัน ดังนั้นอย่าหวังโชคนะคะ ลงมือทำนะ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ข้อที่สามคือคิดเข้าข้างตัวเอง อันนี้ mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนจะคิดแบบนี้ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คือชอบมากเลยนะ เวลาที่มีอะไรแล้วเราชอบไปปรึกษาคนที่ไม่ได้รู้เรื่องนั้น หรือคนที่ไม่ได้ทำเรื่องนั้น อย่างเช่นว่า ฉันจะเปิดบริษัทดีไหม แต่คุณไปถามคนที่ในชีวิตนี้ไม่เคยเปิดบริษัทเลย เป็นพนักงานประจำที่ทำงานประจำธรรมดา แน่นอนว่าความคิดเหล่านั้นสำหรับเขามันอาจจะเป็นความคิดที่อุ๊ย ใหญ่โตมากขนาดต้องเปิดบริษัทเลยเหรอ ซึ่งเวลาที่คุณจะถามใครก็ตามแต่ คุณจงไปถามคนที่เขาทำสิ่งนั้นน่ะ เออ แล้วเขาจะมีไอเดียความคิดที่บอกคุณ เพราะเขาทำมาก่อน ดังนั้นนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่เราจะทำจงเชื่อมั่นกับตัวเองว่า เฮ้ย มีคนทำได้ฉันก็ทำได้ คิดเข้าข้างตัวเอง โค้ชเชมเป็นหนึ่งคนในนั้น เมื่อก่อนที่แบบยังไม่ได้มาถึงตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้แบบทำเพจหรือช่องทางอื่นๆที่ยังไม่ได้มีเงินเข้ามาเลยอ่ะ ก็คิดว่าตัวเองอ่ะจะต้องทำยังไงอ่ะ คนเหล่านี้คือมองคนเหล่านั้นว่าคนเหล่านั้นเขาทำยังไงอ่ะ เขาถึงเป็นแบบแบบนี้ในสิ่งที่เราต้องการ เอมไปดูเลยนะว่าคนนี้เขาเรียนอะไร คนนี้เขามีบุคลิกยังไง คนนี้เขาแอคตัวเองยังไง แล้วเราไปขุดคนคนนั้นเลย แล้วจากนั้นศึกษาในชีวิตของคนที่เราอยากจะเป็นนะคะ หรือแม้กระทั่งเขาเรียนอะไรฉันไปเรียนหมดเลย จนเราพัฒนามาถึงทุกวันเนี้ย คุณคิดดูว่าอันเนี้ยคุณต้องคิดเข้าข้างตัวเอง ถ้าเขาทำได้เราก็ทำได้ค่ะ ข้อที่สี่คือไม่หยุดที่จะเรียนรู้นะคะ เรื่องนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ในความรู้ในเรื่องนี้โค้ชเชมไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเรียนปริญญาเออในมหาลัยหรืออะไรนะ ความรู้เนี่ย ต่อให้เราจะจบอะไรก็ช่าง มันไม่ได้เป็นเกมวัดกันในชีวิตจริงนะคะ มันไม่ได้เป็นเกมวัดกันว่า เอ้ย คุณเรียนจบสูง คุณจะรวยกว่า คุณจะไม่มีเงินหรือคนไม่ได้เรียนอะไรเลย ทำไมแบบเป็นเถ้าแก่หรืออะไร โค้ชจะบอกเลยนะ พ่อของโค้ชเชมจบป .สี่ อืม แต่เป็นคนที่คิดวางแผนนะคะ ในการผลิตสินค้าหรือวางการตลาดได้ดีมากๆเลย แม้กระทั่งในเรื่องของการผลิตสินค้าอะไรต่างๆ ส่งให้ลูกค้าเนี่ย ดีมากๆ ดังนั้นการศึกษาไม่สำคัญในระบบโรงเรียนนะ แต่การสำคัญจริงๆ คือศึกษาในสิ่งที่เราทำ อันนี้คือการศึกษาในรูปแบบหนึ่งที่ ที่มันเรียนรู้ไม่มีวันจบอะเวลาที่คุณอยากทำอะไรอะโค้ชบอกเลยนะว่าจงศึกษาในเรื่องนั้นอะเมื่อก่อนโค้ชเชมก็พูดไม่ได้เรื่องได้ราวเลยนะ เอาจริงๆ แล้วทำอะไรรู้ไหมคะ เรียนเรียนแม้กระทั่งในเรื่องพูด อ่า พูดยังไงที่จะโน้มน้าวคน พูดยังไงที่จะเสริม motivation ให้กับคน เรียนในเรื่องพูด แล้วก็พาตัวเองอะค่ะ ออกไปฝึกซ้อมในการพูดในที่สาธารณะ เพื่อที่จะให้มันเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราทำ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากเนาะ ดังนั้นตัวคุณเองนะคะ จงพัฒนาตัวเอง แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่ เอ้ย ฉันไม่มีปัญหาเรื่องเงินเลยตลอดชีวิต แถมมีความสุขด้วยนะ อยากทำอะไรก็ได้ อยากไปไหนก็ไป อยากกินอะไรก็ได้กิน แล้วก็ยังมีเวลาคุณภาพในการดูแลสุขภาพตัวเองด้วย โอเคไหม ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดใจกดแชร์กับโค้ชเชมด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ